โอเคโอเค
กล้อง
ตัดแล้วไอ้สัตว์เร็ว
กล้อง
ตะปีนตะปีนเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเขารีบอยู่ไว้
โอเคครับ เหตุผลหรือสาเหตุที่อยากคอสเพลย์ครับ
คือตอนแรกเลยคือที่ผมเข้าวงการจริงๆก็เพราะว่า มีเพื่อนในสื่อโซเชียลมีเดียเขาคอสเพลย์กันแล้วคือผมก็เคยเห็นใน พวกสื่อออนไลน์ต่างๆ พวก YouTube Facebook อะไรที่เขาผมก็เลยอยากจะลองอะไรอย่างนี้ดูแล้วด้วยความที่ชอบพวกซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้วก็เลยจะคอสเพลย์เป็นซูเปอร์ฮีโร่จริงๆก็เริ่มฝึกตั้งแต่ตอนเด็กๆเคยทำแต่ว่าเคยลองฝึกทำพวกชุดเกราะไอรอนแมนแบบทำเล่นๆแต่ตอนนั้นก็แบบทำแล้วก็ทิ้งไปทำแล้วก็ทิ้งไป แต่พอมาจริงๆแล้วคือผมรู้สึกว่าคอสเพลย์มันมีอะไรมากกว่าที่คนนอกจะมองว่าแบบเอ้ยไปงานแล้วได้อะไรไปงานแล้วได้อะไรคือผม เคยโดนคนนอกไม่ว่าจะคนรอบตัวคนในบ้านเองก็ถามว่าอ่ะไปงานเลี้ยงไปแล้วได้อะไรไปแล้วได้อะไรไปงานนี้แล้วได้แต่พอผมมาจริงๆคือแบบมันได้มากกว่ามันมีแค่มากกว่างานแค่มากกว่าการที่เรา มางานแต่งชุดทำชุดแล้วแบบหรือว่ามาถ่ายรูปอะไรด้วยกัน คือมันทำให้เราเหมือนเป็นการฝึกเข้าสังคมไปในตัว แล้วถ้าเป็นยิ่งเป็นแบบผมเนี่ยที่ผมแต่งเนี่ยอย่างเช่นเดี๋ยวนี้คือแล้วมันต้องทำชุดอะไรเงี้ยเหมือนทำให้เราฝึกฝีมือไปในตัวแล้วบางทีมองอีกมุมหนึ่งมันก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าแบบเราฝึกทำชุดเกราะหรือว่าทำ prop พวกนี้จนเป็นก็จะแบบพอเราทำดีปุ๊บแบบฝีมือดีงานสวยๆนี้คือก็จะมีคนแบบมาขอจ้างให้เราทำมากขึ้นนะครับ
มีสิ่งที่ชอบหรือประสบการณ์ที่ได้จากการคอสเพลย์ที่อยากจะเล่าใช่ไหมครับ
ก็ประสบการณ์ที่ได้จากการคอสเพลย์เลย ง่ายๆเลยก็อย่างแรกก็คือที่เคยเล่าไปก็คือเป็นเรื่องของ สังคม การเข้าสังคมหัดรู้จักคนใหม่ๆ ได้ ทักทายกันได้หัดเปิดใจอะไรนี้แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยเพื่อนที่ไม่รู้จักที่สายเดียวกัน ก็อาจจะมีคนที่รู้จักบ้างหรือว่าคนไม่รู้จัก ก็ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นผ่านการเข้าสังคมคอสเพลย์
มีเรื่องที่อยากแนะนำสำหรับคอสเพลเยอร์มือใหม่หรือคนที่เขาอยากคอสไหมครับ
สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นคอสเพลย์ มันมีอยู่แล้วที่แบบว่าบางคนก็อาจจะกล้ากล้ากล้ากลัวๆแบบกลัวคนก็แบบโอ๊ย บางมันต้องมีแบบบางคนที่เขาแบบเอ้ย อายไหมอายไหมไม่อายเหรอไม่อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปอายครับเราต้องมีความกล้าแสดงออก เราต้องมีความมั่นใจในตัวเอง อยากทำอะไรทำเลย มั่นใจในตัวเองเข้าไว้แล้วก็ เพราะว่าโอกาสไม่ได้มาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสแล้ว ถ้าคุณอยากทำทำเลย อย่าไปรอ
มีช่องทางการติดต่อเอ้ยช่องทางการติดตามผลงานหรือว่ามีอะไรที่อยากฝากไหมครับ
ก็ถ้าเป็นเรื่องของช่องทางการติดตามก็จะมี Facebook นะครับผม Facebook Page ก็เป็นเพจชื่อว่า Bankieee นะครับ ก็จะกด BANKIEEE นะครับ ตัว E 3 ตัว แล้วก็มี IG ด้วย IG ก็คือนพวัฒน์ K NOPPAWATK _ อันนี้ก็จะเป็น IG นะครับ ส่วน TikTok ก็คือ TikTok ก็ชื่อ Bankieee เหมือนกันเป็น Bankieee เหมือนชื่อเพจแล้วแต่ว่ามี underscore แล้วก็ BNK นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางการติดตามนะครับผม
ขอบคุณครับ